สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กะมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่งการปลูกฟักทองนะครับ ฟักทองหลังจากการเฮ็ดนานะครับ เกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ปลูกพืชหลังนานะครับ เพื่อให้พื้นที่บ่เสียประโยชน์ซื่อๆนะครับ เฮาก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ และต้นข้าวฤดูกาลหน้าเฮาก็สิได้ปุ๋ยจากการปลูกพืชหลังนาไปนำเนาะครับเนาะ พืชที่ผมปลูกก็จะเป็นฟักทองนะครับ ปลูกแบบใดนะครับ แบบนี้ ปลูกแบบบ่ได้ยกแปลงนะครับ ปลูกแบบพื้นเรียบเลยนะครับ กะต้นฟักทองกะงามดีนะครับ ฟักทองอันนี้ก็อายุประมาณ 20 มื้อนะครับ 20 มื้อหลังปลูก คาดว่าประมาณต้นเดือนธันวาก็เริ่มผสมเกสรนะครับ เป็นฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ข้าวตอกศรแดง งามครับ ระยะที่ผมใส่ปลูกกะ ระยะต้นก็อยู่ที่ 60 เซนนะครับ ปลูกแบบแถวคู่นะครับ แถวคู่ห่างกันประมาณ 1 เมตรนะครับ ให้น้ำแบบสายน้ำหยดนะครับ น้ำก็สิออกสม่ำเสมอนะครับ เฮ็ดให้ฟักทองเฮาต้นใกล้เคียงกันเบิดทุกต้นนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกประมาณ 1,000 กว่าต้นนะครับ กำลังงามเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสูตร 18-4-5 นะครับ ไปประมาณ 10 มื้อที่แล้วนะครับ ก็ยังเขียวงามอยู่นะครับ เดี๋ยวอีก 4-5 มื้อผมสิใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับรายละเอียดการปลูกฟักทองนะครับ เดี๋ยวผมสิลงไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจในการปลูกฟักทองนะครับ แบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดสิลงให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางและก็เพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการปลูกฟักทองนะครับ อันนี้ผมจะปลูก ความห่างของแปลงนะครับ ความห่างของแปลงก็ประมาณ 4 เมตร 20 นะครับ โอเคนะครับ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางในการปลูกนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ